ไปหาปลานะ กลัวนะ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป โอเค
หมดแล้ว
เร็วมากครับ
เตอร์ไปไหนครับเตอร์ไปไหนเนี่ย
เตอร์ไปไหนครับ ไปไหนครับดูสิไปอะไรนะอะไรนะไป
จับลูกอันนี้นะป่ะใช่ไหม โอเค
โอ้ตอนนี้ทางนะครับ สนุกสนานมากได้อรรถรสมากเลยครับ
ดูติดเตอร์ครับติดเตอร์
อย่ายมอย่ายมอย่าพยม
ห้ามห้ามห้ามอะไรครับ
นี่อะไร
หินสามวาฬจุดชมวิวหินหัวช้างไปแล้วครับ โอ้ มีแต่หินเต็มเลยครับ เอาไปลงได้ <laughs> ถึงแล้วลงได้
นะครับ
แล้วก็เดินต่อ
อันนี้
ครับ
โอ้โอ้ ทางแปร
เนี่ยลานจอดข้างบน
โอ้เอาคนไม่ค่อยเยอะ
โอ้คนอยู่หน้า
รอ อืม
อ่า
ถึงแล้วครับ
ให้พี่เขามาเปิดให้
อืม
อ่ะอันนี้ อันนี้คือที่ที่ชมวิว
ที่ จุด ชมวิวนะคะ โอ้สวย
ถ้ำฤาษีครับถ้ำฤาษี
สวยงามมาก
แทน
ไหน
พาไปดูเดินดีๆอย่าวิ่งห้ามวิ่ง
ติวเตอร์มาเที่ยวครั้งแรกนะคะ สวยมาก สวยมาก เห็นหมดเลย
ยี่สามวัน
เออไปแล้วไปจะรีบไปไหนหรอกเขาให้ชมทั้งวันแหละ
ไป
โอเคครับ ปีเตอร์มาอะไรลูก
ไปที่ไหนนะตรงนี้ไปไหนครับ
ไปไหน
ไปหินสามวาฬครับ ซึ่งเรานั่งรถขึ้นมานะคะ ได้อรรถรสมากเลย ใช่ไหมปีเตอร์
ปีเตอร์ไม่กลัวเหรอครับ
ยอดปีเตอร์
กลัวไหมครับ
ปีเตอร์ไม่กลัวครับปีเตอร์ชอบไหมครับ
ไม่กลัวต้องสู้
หันหน้ามาหาป๋า ทางก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ จะหาหาได้หน่อไม้
ไม่ได้นะกันสั่นมาเลย
วันนี้เป็นวันหยุดคนเยอะมาก
กินอะไรที่ลง
ถึงด้วยภาพแล้ว คนเยอะเลย
นี่วันพ่อนะครับนี่ขึ้นได้ไม่เป็น ปีเตอร์ไม่รอแล้วครับไปแล้วครับ อืม ตื่นเต้นมากตั้งแต่เมื่อคืนไม่ยอมนอนเออนอน ไม่หลับตื่นขึ้นมาอยากมาเที่ยวเลยครับปีเตอร์
เหนื่อยไหมครับ โอ้พลังช้างของแม่ อือหือ ต้องต้องที่ อ๋อต้องถ่ายไกลๆมันจะสูงเนี่ยไปขึ้นทางนู้นต้องถ่าย
นะฮะ
นี่คือจับมัน มันจะมีเส้นเหลืองๆนะคะตรงเส้นเหลืองเขาไม่เข้าไป
ผมหนึ่งตัวหนึ่งติว เป็นตัวหนึ่งไม่มีโดรนมาด้วยนะเขาให้โดรนถ่ายไหม
อันนั้นแม่มั้ง อันนี้พ่อ อีกตัวนึงอยู่ไหน
โอ้อันนี้เป็นวานแม่นะคะ อันนั้นวานลูก สวยงามเลยค่ะ ปลาวาฬอะไรลูก พี่ติวครับ ปลาวาฬแม่ อันนี้คือปลาวาฬพ่อนะคะ โอ้สวยงามมาก นั่นคือลูก เล็กๆ นี่ติวเตอร์ บรรยากาศสวยมาก
ปีเตอร์กับป๋ากำลังเดินกลับ บ๊ายบาย ปีเตอร์ กลับมาแล้วครับ อันนั้นวานพ่อนะคะ อันนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขง สวยมาก ไป กำลังเดินทางกลับนะคะ คุ้มค่าไหมลูก คุ้มค่ามากไหมคะนั่งรถมา ดีไหม ขาไป หมดแรงหมดแรง ขาไปนะคะ ย่ำไปหาวดองดองบัดย่ำกลับแบกลงที่ตังอีอย่างนี้มึงพ่อแม่พี่น้อง เตอร์เด็กพลังช้างไปแล้วครับ พลังช้างหมดฤทธิ์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ติวเต้ด้วยครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ